อ้าวโอ๊ยโอ๊ยพี่พี่พี่จระเข้หัวเป็นอะไรไหมเป็นอะไรไหมเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มันกัดหัว นี่แน่
โอ้
ตีคืน
พี่พี่ทำไงมันโดนอะฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นไรไหม
นี่ไงมาแล้ว
น่าเที่ยวมากๆเลยพี่ฟิล์ม
เนี่ยนะโฟกัสตอนนี้นะเราก็ไปถึงสถานที่ที่เรานัดน้องวีว่าน้องวาวาน้องวาไว้แล้วนะที่ที่เราจะมาเที่ยวกันไง
อ๋อพี่ฟิล์มเออแล้วว่าแต่พี่ๆเขามากันหรือยังอ่ะเรามองสิ
ไม่รู้สิโฟกัสอยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นเลย แล้วเราเดินไปนู้นไปไหม
พี่ฟิล์มโฟกัสว่านะพี่วาวาพี่วาวน้องวีว่าจะอยู่แถวนี้แหละ
นั่นสิโฟกัสพี่ก็ว่าอยู่แถวนี้แหละไหนลองดูสิ
ค่ะพี่ฟิล์ม
ลองหาดู อยู่ไหนกันเนี่ย
อ๋อนั่นไงพี่ฟิล์มมาแล้
ไหนอุ้ยจริงๆด้วยสวัสดีเป็นไงบ้างมาแล้วเหรอ
ว ใช่
มาไหนเนี่ย
โอ้
มานานแล้ว
โอเค เอามานานหรือเพิ่งมาถึง
เพิ่งมาถึง
โอเคโอเค
เอ้ยเอาอย่างนี้ไหมไหนๆก็มาถึงแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยดีกว่า
ไป
ไปพวกเราไปกันไป
เย้ถึงแล้ว โอ้โหพี่พี่ดูสิ
สุดยอดอะ
ไดโนเสาร์
โอ้โหป่านนี้
ขยับได้ไหมเนี่ย
เอ้ย
แฮ่
เราไปต่อกันดีกว่า
ไป
ไป
ตัวใหญ่มาก
โอ้ย
อุ้ยดูนี่ดิ กีฬา
ไทย
เอ้ยนี่มันที่เราเจอด้านหน้าเมื่อกี้ปะ
ใช่
ไทรันโนซอรัส
ว้าว
ขยับไปด้วยอ่ะ
จริงมากเลยอ่ะ
เอ๊ะ
อยากเจอตัวนี้ ได้
วีว่าพี่เมื่อยแล้วว่ะ หนูก็เมื่อยเหมือนกันนะคะ
โอ้
จะทำยังไงดีอ่ะ
หลับตา
งั้นบอกพี่ๆนะ
ตัวใหญ่
พี่ๆโฟกัสขอนั่งก่อนได้ไหมอ่ะ
อ้าวเมื่อยกันแล้วเหรอ
เอ้าเมื่อยกันแล้วเหรอ
ใช่ค่ะหนูก็เหนื่อยเหมือนกัน
อ่าว่าแต่พวกเราอยากยังอยากไปเดินถ่ายรูปกันอยู่ไหมอ่ะ
อย่านะเพิ่งมาได้แป๊บเดียวเองอ่ะ
อยากไปถ่ายรูปอีก
อืม
งั้นเอางี้ไหมเดี๋ยวให้น้องสองคนนั่งรออยู่แถวนี้ก่อนเดี๋ยวพวกพี่ๆไปถ่ายรูปกันต่อเดี๋ยวน้องๆรอกันตรงนี้ได้ไหม
รอได้ไหมอ่ะ
นะ
ได้ไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูกับวีว่าจะไปหาที่นั่งแถวนี้ก่อนนะไปวีว่า
โอ้ไปกันนู่นแล้วงั้นพวกเราไปถ่ายรูปกันดีกว่า
โอ้ ไปไปกันต่อดีกว่า
ไป
ไป
โอ้ดูดิ
นี่ไงวีว่านั้นเดี๋ยวเรานั่งตรงนี้นะเดี๋ยวเราพี่ๆถ่ายรูปเสร็จอะ ขึ้นได้ป่ะวีว่า เอ้ย เออสบายเหมือนกันนะเนี่ย
เออสบายจังเลย
พัดให้พี่บ้างพัดให้พี่บ้าง เออเย็นเย็น
พร้อมนะ อ่ะ
ให้ฟิล์มถ่ายให้
หนึ่งอ่ะหนึ่งสองสาม โอเค
เอาพี่ฟิล์มถ่ายเซลฟี่เลยจะติดทุกคน
เอาได้ได้ไปไปไปโห เห็นไหมเนี่ยเห็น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 ทุกคนพร้อมนะหนึ่งสองสามแจ๊ะโอ้โห
โอ้ โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมมามาดู
โอเคโอเค
พี่ฟิล์มตัวนี้ดิ
ถ่ายไหมถ่ายไหมถ่ายไหม
ถ่ายยังไงดีให้มันติด
ถ่ายถ่าย น้องชื่ออะไรเนี่ยโอ้โหน้องชื่อยาวเนี่ยซิปตาโค
ซิตาโคซอรัส
อ่ามามาถ่าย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 มา
กิ้งก่านกแก้ว
มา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 ถ่ายนะ หนึ่งนี่เนี่ยโอเคหนึ่งสองสามโอเค
นี่
สวยอุ้ย
โอ้โห
ใจ
แลบลิ้นออกมาด้วยแหละ
ใช่หรอ
อืม
ไปไปพวกเราไปหามุมอื่นดีกว่า
ไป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 
พี่โฟกัสหนูว่ามันนานเกินไปแล้วนะพี่พี่ยังไม่มารับอีกอ่ะ
นั่นสิพี่ก็อยากเที่ยวแย่แล้วว่ะจะทำยังไงเดียวีว่า อ๋อเอาอย่างนี้ไหมงั้นเดี๋ยวเราว่าเที่ยวไปแล้วก็หาพี่ๆไปจะได้ไปตามพี่ๆด้วยไง
ดีค่ะดีค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยนะไป
อืม
อืมไป อืมวีว่านี่เราก็ตามหาพี่ๆมาทั่วแล้วนะยังไม่เจออีกอ่ะ
นั่นสิพี่โฟกัสหรือว่าพี่พี่อาจจะอยู่ในนี้ก็ได้นะ
อืมพี่ก็ว่านะพี่ๆอาจจะอยู่ในนี้กันก็ได้งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปตามหาดีกว่าไปว่าไป
ค่ะพี่โฟกัส พี่พี่พี่
เอ้ยเจอตัวเองหมดเลยเมื่อกี้
อุ้ยมันคือทางตันมันคือทางตัน เฮ้ย ทางนี้
เจอตัวเอง
อยู่นี่อยู่นี่
โอ๊ย โอ้
พี่โฟกัสเป็นอะไรไหม
พี่สะดุดนิดหน่อยพี่เจ็บขาวีว่าพี่ว่านะเราอะเดินต่อไปไม่ไหวแล้วอะพี่อยากนั่งพักกับวีว่า
เอาพี่โฟกัสแล้วพี่ๆเขาจะรู้ไหมว่าเราอยู่ตรงเนี้ย
มานั่งกับวีว่า
นี่ก็ได้ค่ะ
โอ้วีว่าเราจะทำยังไงล่ะโทรศัพท์เราก็แบตหมดแล้วด้วยเราจะโทรหาใครได้ล่ะ
ขอท่าแบบจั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 บ เออ นกกระเรียนหนึ่งสองสามเอ๊ะแล้วก็หนึ่งสองสาม
อะไรเนี่ย
อะไร
คิดท่าไม่ออก
เนี่ยตามาดูตัวนี้ก่อนตัวเนี้ย
มามามา
โอ้ตาแบวเกิน ตาแบวไม่สมเป็นไดโนเสาร์เลยอ่ะ
ได้เหรอ
ปีไม่
เอาแค่นี้ก็พอเอามาถ่าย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 หนึ่ง
มันปีได้แค่นี้
หนึ่งสองสาม โอเคเฮ้ยพวกเราพี่ว่านะเรารีบกลับไปหาน้องกันดีกว่าตอนนี้เราทิ้งน้องไว้นานแล้ว
เออนั่นนี่ถ่ายรูปเพลินจนลืมเลยอ่ะ
ไปไปพวกเรางั้นไปหาน้องกันดีกว่า เอ้า
อ้าวหายไปไหนกันหมดอ่ะ
เออมันไม่อยู่ตรงนี้กันน่ะ
จำได้ว่าน้องๆเขามานั่งกันตรงนี้นี่
โอ้ใช่แล้วไปไหนกันน่ะ
อ้าวแย่แล้วน้องๆไปเองจะหลงทางกันไหมเนี่ย
เออนั่นสิพี่ฟิล์มทำไงดีอ่ะ
เดี๋ยวพวกเราไปตามหาน้องๆกันดีกว่า ไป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 
ไปไป วีว่า
โฟกัส
ไปที่ไหนเนี่ย
วีว่าอยู่ไหนกัน
โฟกัส
วีว่าโฟกัสอยู่ไหนอ่ะ
ไดโนเสาร์
อยู่ในนี้ลองดูต้นไม้สิมีไหมเนี่ย
มีไหม
วีว่าโฟกัส
โฟกัส
ไม่มี
พี่ว่าไม่น่ามีนะ
นี่อันนี้ดีกว่า
ลองดูลองดู
เฮ้ยวีว่าโฟกัสอยู่ไหมไม่ได้อยู่
พี่ว่าไม่น่ามี
ไปเปิดคณะตลกกันเถอะ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่จระเข้หัว
มันกันหัว
อะไรเกิดอะไรขึ้น
นี่แน่
โอ้
ตี
พี่พี่ทำไงมันโดนอะฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นไรไหม
อะไรไหมเนี่ย จับพี่แล้ว
ใจเย็นใจเย็น
นี่แน่
ไปฉีดยาแก้บาดทะยักนะ
ได้แล้ว ฉีดอะไรเนี่ย ไปไปกันต่อไปกันต่อ
วีว่า
อยู่ไหนวีว่า
โฟกัสวีว่า
วีว่าโฟกัส
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนกันเนี่ย
ไม่มีอ่ะไปเถอะ
เออไม่น่ามีอ่ะไปเถอะ พี่ฟิล์มไดโนเสาร์กินเข้ามาหรือเปล่าเนี่ยดูตัวอ้วนนะเนี่ย
โอ้อ้วนมากอ่ะ
ดูดิ
พี่ฟิล์มล้วงล้วงมาเร็ว
เนี่ยดูตาแบบแบบแบบนี้ใช่แน่เลยตาแบบแบบแบบเนี้ย
พี่ว่านะ น้องน่าจะเข้าไปไม่ได้นะ เอ๊ะ ไอ้เนี่ยน่าจะไม่ใช่น่าจะไม่ใช่
โดนขัง โดนขังไว้หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยในกรงเนี่ยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
ว่าแอบอยู่หรือเปล่า
ล่าสุดฟักออกมาเป็นไข่แล้วจบเลยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนไม่น่าใช่ ในกรงก็ไม่น่ามีนะไม่มีเลยอ่ะ
เออจะเข้าไปไงไม่น่าได้ไป
หรือว่าโฟกัส อยู่ไหนเนี่ย
อยู่บนต้นไม้ฉันหรือเปล่า
เอาไปเลยเราปีน ปีนหาน้องหน่อย นี่ ทางงงมากเลยเนี่ย
อยู่ไหนอ่ะ
วีว่ากับโฟกัสที่ไหนเนี่ย วีว่าโฟกัส
วีว่า
วีว่า อยู่ไหนเนี่ย
อุ้ยลองไปดูทางออกไหม
อ่าลอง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 
เออใช่ใช่ใช่
ทางก็งงเหลือเกิน โอ้โห
อยู่ไหนอะวีว่า
ฮะวีว่าได้ยินเสียงอะไรไหม
อืมได้ยินค่ะ
เฮ้ย นั่นเสียงพวกพี่ๆนี่
จริงด้วย
หรือว่าพวกพี่ๆมาหาเราแล้ว เฮ้ยพี่ฟิล์ม
เอาโฟกัส
โอ้ยอยู่นี่กันได้เหรอวีว่าโฟกัส
เอาวีว่า
โอ้ยเป็นห่วงแทบแย่
ไหนกันมาเนี่ย
อืมก็โฟกัสอะตามหาพวกพี่ตั้งนานน่ะ
โอ
อื้
ยแล้วทำไมไม่นั่งรออยู่ที่เดิมอ่ะ
ม โอ
นั่นสิ้
ก็โฟกัสเบื่อแล้วว่านั่งโฟกัสก็เลยมาตามหาพี่ๆอ่ะ
อ๋อ
อ๋อถึงว่าหาไม่เจอเลย
อืมใช่พวกพี่หากันตั้งนาน
เนี่ยโฟกัสออกมาจากเขาวงกตอะโฟกัสก็ล้มโฟกัสอะไปต่อไม่ได้เลยโฟกัสก็เลยนั่งรออยู่ตรงเนี้ยแล้วโทรศัพท์โฟกัสอะก็แบตหมดด้วยไม่สามารถโทรหาพี่ๆได้อะ
อ่าโอเคโอเคโฟกัสที่หลังอะฟิล์มจะไม่มาก่อนแล้วนะโฟกัสเดี๋ยวฟิล์มจะนั่งรอเป็นเพื่อนให้หายเหนื่อยก่อนแล้วค่อยมาเที่ยวด้วยกัน
ได้ครับพี่ฟิล์มเดี๋ยววันหลังโฟกัสก็จะไม่มาเองอีกแล้ว
อืมโอเคโอเค
ไป
เจ็บขาไงมากไหมเนี่ย
เจ็บตรงเนี้ยพี่ฟิล์มเจ็บมากเลยอ่ะ
โอ้
ไหนเจ็บบ้างไหม
เพราะว่าเราเจ็บมาก
เดินไหวไหมเนี่ย อ๋อเดินไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหวอ่ะ
ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวขี่หลังวินไป
อ่า
ไหวไหมเนี่ยไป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 พวกเราเดี๋ยวไปเดินทางกันต่อดีกว่า
ไปเลยพี่ฟิล์มไปเลยไปเลย พี่ฟิล์ม
โอ้ไปกันพวกเรา ไปดีกว่า
อย่างนี้คือรักแน่นอน
ไป
น่า โอ้โหท่าเดิน
นี่ไดโนเสาร์